แต่จะเป็นฆราวาสนี่ง่ายค่ะ เพราะเห็นอยู่ ถ้าผ่านได้คือผ่าน
อ๋อ
ถ้าผ่านไม่ได้คือกูก็ยังไม่ผ่านนะ
ครับ ยังอยู่บ้านทำงานบ้านเป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยครับหลวงตา เขาบอกเขาก็วุ่นวายอยู่กับการทำงานบ้านซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านก็ร้อนหงุดหงิด
โอ้ โห ง่ายเลย
ครับ
ทำไงจะทำให้จิตมันไม่หงุดหงิด
ในสิ่งที่เราทำ
ถูก ทำให้จะทำแล้วเพลินเพลินกับบทสวดเพลินกับสิ่งที่ตัวเองทำ
ครับ
มันก็ผ่านแล้ว
คือซักผ้ากวาดบ้านถูบ้าน
ใช่ทำเพื่ออะไรอ่ะ เนี่ยเราต้องรู้แล้วทำเพื่อหน้าที่
เพื่อครอบครัว เพื่อหน้าที่
ใช่ ถูกละ
แล้วระหว่างทำเราก็สามารถสวดมนต์ไปได้ไงครับหลวงตา
สวดมนต์ไปได้ฟังเสียงสวดได้พิจารณาได้แผ่เมตตาได้ ถ้าตู้อยู่คนเดียวในห้องนะ มีอะไรไม่มี มีแต่อดีตนะบางคนก็นึกถึงแต่อดีตตัวเองหรือไม่ก็นึกถึงอนาคตนั่นแหละ
ครับ
มันยังไม่มานะมันคดอยู่เลย ดีดมันก็เป็นอย่างนี้ดีด
อ๋อ หลวงตาถึงแนะนำว่าให้เรา กายวิเวกบ้างแล้วก็ออกมาจิตวิเวกบ้างสลับกันไปสลับกันมาเพื่อให้ตามันเห็นเพื่อให้เราได้สัมผัส
ใช่ ถูก
ว่าเราผ่านอันเรื่องราวเหล่านี้หรือยัง
เพื่อการพิจารณา มันไม่ได้พิจารณาจากไหนหรอกตุ
ครับ
บางคนบอกว่าสวดมนต์ไปนานๆถามหลวงพ่อว่าแล้วพิจารณาหลวงพ่อ มัวแต่สวดมนต์อยู่อ้าวเองไม่มีตาหรือไงท่านบอก
ครับ
ตาหูจมูกลิ้นกายเองไม่เห็นเลยไง เองก็พิจารณาไปดิ
ครับ
มนุษย์ในโลกเนี่ยเหมือนกันนั่นแหละ ต่างกันตรงไหนท่านบอก ไม่ได้ต่างแล้ว
เหมือนถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดขี้รำคาญเนี่ยหลวงตาแล้วเราสวดมนต์ไปเรื่อยๆแล้วเราอยู่กับคน ไอ้ตัวเนี้ยมันเริ่มน้อยลงน้อยลงเวลามีคนทำในสิ่งที่เราไม่
ถูกฮะ
พอใจ
ถ้าเราทำไปนานๆเข้าสิ่งที่ไม่ ได้เรื่องได้ราวมันก็น้อยลงฮะ มันไม่ยาว
ครับ
อารมณ์หงุดหงิดมันก็หงุดหงิดแต่มันไม่ยาว
ครับ
ระยะมันไม่ไกล มันก็ ตัดลงเรื่อยๆไง น้อยลงเรื่อยๆจนกว่าจะ สัมผัส รู้แต่ว่ามันไม่มีอาการ
ครับ
รู้อยู่แต่ไม่มีอาการ นี่ถือว่าโอเคละ
สิ่งนี้คือประโยชน์จริงๆของการทำกรรมฐาน
ถูกฮะ
เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ถูก เพื่ออนุรักษ์ธาตุขันธ์ ที่จิตเราในตัวเราเนี่ยควบคุมมันอยู่อนุรักษ์ให้มันอายุยืน
ครับ
แก่ช้า
ครับ